ค่ะดิฉันเปรมสุดาสันติพัฒนาค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนารากรติยายนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันศรีสุพางค์ธรรมวุฒิ
แล้ววันนี้กลับมาพบกับรายการประเด็นเด็ดเจ็ดสีนะคะข่าวแรกของเราในวันนี้คือประเด็นที่นักเรียนชายทุกคนใส่ชุดบอลนะคะซึ่งเราจะอยากบอกว่าใส่ชุดบอลนั้นดีนะคะเป็นผ้าร่มแบบ แบบมันเหมาะกับการถอดง่ายนะคะใช่ไหมคะ
แล้วก็ข่าวต่อไปนะคะนักเรียนหญิงของเรานะคะโดนระเบิดค่ะนักเรียนหญิงเสื้อแดงนะคะโดนระเบิดค่ะ ตู้ค่ะ
นี่ค่ะ นี่คือภาพเหตุการณ์ตัวอย่างนะคะ โดนระเบิดค่ะ
เฮ้ยบอลใครอ่ะ
เล่นเหวยดอก
บอลใคร
เล่นบอลใคร
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราถึงมาช่วงข่าวสุดท้ายแล้วค่ะขอเชิญคุณ ได้เลยค่ะ
ค่ะ จบข่าวค่ะ
ต่อมาเป็นข่าวนักเรียนนะคะคุณครูประกาศนักเรียนอะไรทราบค่ะชมภาพตัวอย่างค่ะ
นักเรียนฟังและจำให้ดีๆนะ วันนี้ครูมีนโยบาย ที่จะให้นักเรียนชายทุกคนพกถุงยางอนามัย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย การพกถุงยางอนามัยนั้น เป็นการสื่อเจตนาออกมาว่าดี และให้เกียรติต่อเพศหญิงคือเพศแม่นั่นเอง และนักเรียนชายทุกคนจะต้องวัดขนาดอวัยวะเพศของตัวเองส่งที่ทางห้องวิชาการ ตอนนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายซึ่งไปคุยกับกระทรวงสาธารณสุขแล้วว่า ให้นักเรียนชายทุกคน คนที่มีอวัยวะเพศขนาดใหญ่เกินมาตรฐานไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลและสถานอนามัยทุกแห่ง ส่วนวันจันทร์นี้ขอให้นักเรียนชายทุกคนส่งผลตรวจขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะนักเรียน
Thank you.
สำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีเรื่องจะแจ้งครับแค่นี้นะคะ
โรงเรียนไหนเนี่ย
ขอบคุณที่ให้การรับฟังนะคะ ขอกราบเรียนเชิญคุณครูที่ปรึกษาค่ะขอบคุณค่ะ
Thank you, teacher.